ถ้าเรามีจิตใจให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำความดีตลอดจิตใจเราก็เบิกบานแจ่มใส ก็มีสุคติคือสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้อง ต้นในเบื้องสูง เพราะเหตุว่าจิตใจมีความสุขดังนั้น คำว่าสวรรค์นั้นจึงเป็น บุคคลอารมณ์ดีไม่ใช่บุคคลที่มีจิตใจเศร้าหมอง ดังนั้นวันนี้สวรรค์เมืองคนก็คือคนที่มีอารมณ์ดีจิตใจเมตตามีคุณธรรมมีศีลมีธรรมมี ความดี ประตูสวรรค์ก็เปิดเพราะว่าคนเรานั้นถ้าเครียดแค้น เรียกว่าอารมณ์ขุ่นมัวตลอด รับ ข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็น ภายในภายนอกเรื่องของตนเองครอบครัวหรือหน่วยงานของเราที่เราเข้าไปทำงาน ก็เครียดหรือเรื่องราวภายนอกที่คนอื่นทำให้เราเดือดร้อนเราก็เครียด จิตใจก็ขุ่นมัวอยู่เสมออย่างนี้ก็เหมือนเป็นเรื่องราวที่ประตูอบายภูมิเปิดคือหมายความว่าจิตใจเศร้าหมองก็ไปสู่ทุคติ ในภูมิใดภูมิหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานแต่ถ้าเราอารมณ์ดีๆก็เป็นชาวสวรรค์ หลักฐานต่างๆปรากฏอยู่ มากมาย ที่เราน่าจะได้ศึกษาดูตัวเราเองว่าเราวันนี้อารมณ์ ดีมากน้อยเพียงใดแค่ไหนอารมณ์ขุ่นมัวมากน้อยเพียง ใดแค่ไหนนี่เราเรียกว่าเราตรวจขณะจิตของเราจิตใจของเราประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนมาตอนเช้าหลายคนก็จิตใจร่าเริงแจ่มใส กับ ครอบครัวพ่อแม่ลูกสามีภรรยาหรือคนที่ร่วมงานด้วยกันเพื่อนสนิทมิตรสหาย อารมณ์ดีเพราะเหตุว่าใจไม่ขุ่นมัว ในทางตรงกันข้ามคนเราเมื่อตื่นนอนตั้งแต่ตอนเช้าก็มีอารมณ์หงุดหงิด โกรธเกลียดชังอิจฉาริษยาด่าว่าด่าทอกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาบันครอบครัวหรือ ภายนอกก็ตาม ก็หาความสุขไม่ได้ใจก็ขุ่นมัวตั้งแต่เช้าอาจจะขุ่นมัวไปตลอดทั้งวันก็ได้นะครับท่านผู้ฟัง ดังนั้นวันนี้ ถ้าเรา ไม่ได้ตรวจสอบ ตัวเราเองว่าจิตใจของเราเป็นอย่างไร ก็จะทำให้เราไม่ทราบว่า ก่อนที่จิตเราจะแตกดับ เรียกว่าก่อนจะ หายใจเฮือกสุดท้ายก่อนจะตายถ้าจิตใจเราเศร้าหมองก็หวังว่า ผู้นั้นจะมีทุกขติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าถ้าใจ ไม่เศร้าหมองใจดีใจงาม ก็เรียกว่า เราพูดกันติดปากอยู่ตลอดเวลาหลายท่านก็อาจจะเข้าใจ ว่าสวรรค์ในอกนรกในใจนี่แหละที่เรามาตรวจสอบภูมิจิตภูมิธรรมของเราดูใจของเรา การที่เราจะเปลี่ยนอารมณ์จากร้ายกลายเป็นดีก็ได้หรือเปลี่ยนอารมณ์จากดีกลายเป็นร้ายก็ได้เพราะว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวรอบข้างเราไม่ว่าบุคคล ที่ อยู่ใกล้ชิดเรา เราดูได้จากผู้ที่เจ็บป่วยไข้ ไม่สบายใกล้จะถึง การดับจิตเสียชีวิตนั้นคนที่อยู่รอบข้างอาจจะมีกุศโลบาย ให้เขาได้เปลี่ยนอารมณ์จากเขาที่อาจจะคิดอะไรอยู่ในใจก่อนที่เขากำลังใกล้จะดับจิต ผู้อยู่ใกล้ชิดก็อาจจะให้อารมณ์ นำเสียงธรรมะมาเปิดให้ฟังหรือ แนะนำการใช้อารมณ์การวางอารมณ์ การเปลี่ยนอารมณ์อะไรต่างๆแบบผู้ปฏิบัติธรรมนะครับท่านผู้ฟัง ก็เรียกว่า เราเคยพูดกันเป็นมุกตลก ว่าให้ลูกสอนให้แม่หรือปู่ย่าตายายอรหังอรหังก็กลายเป็นอรหอยเป็นนึกถึงหอยที่ตนเองเคย จับหอยมาต้มยำทำแกง จิตที่ แทนที่จะนึกถึงอรหังสัมมาสัมพุทโธอรหังอรหังก็กลายเป็นอรหอยอะไรทำนองที่เป็นการพูดคุยกัน เพราะใจของผู้ที่ก่อนจะดับจิตนั้นเคยทำปาณาติบาตมามาก จะสอนให้พุทโธพุทโธหรือสัมมาอรหังสัมมาอรหังพุทโธพุทโธ ถ้าเขาเอาใจ จดจ่ออยู่กับพุทโธหรืออรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนในบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ใจเขาก็อาจจะเปลี่ยนดังนั้นวันนี้ ลูกหลานที่ เข้าใจว่าผู้ที่จะดับจิต จะเป็นใครก็ตามถ้าเราได้เปลี่ยนอารมณ์เขาจาก อาจจะคิดขุ่นมัวอยู่ในใจอยู่แล้วจากความทุกข์ทรมานการเจ็บป่วย ในร่างกายที่โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนคุณหมอ ที่เป็น นายแพทย์แพทย์หญิงหรือเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขกำลังดูแลอยู่ก็อาจจะทุกข์ทรมาน มีอาการทุรนทุรายอย่างนี้ก็บ่งบอกว่าเขาได้รับทุกขเวทนาจิตใจเขาไม่สุขสบายแล้ว แต่ถ้าเขาจิตใจเขาสุขสบายอยู่ในอาการสงบ ไม่ ทุรนทุรายนี่ก็บ่งบอกว่าอาจจะมีจิตใจที่เขานึกถึงทานศีลภาวนาที่เขาได้บำเพ็ญมา ดังนั้นวันนี้ถ้าเราได้ทำอะไรที่คุ้นเคยกับจิตใจเรามากๆเราไม่เคยให้ทานเราจะไปนึกถึงการบริจาคทานของเราได้อย่างไรเราไม่เคยรักษาศีล เราจะไปนึกถึงคุณงามความดีของการรักษาศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์หรือเสพยาเสพติด ความดีของศีลเราเป็นนึกถึงก็ไม่ได้หรือข้อภาวนาเราไม่เคยเดินจงกรมไม่เคยนั่งสมาธิไม่เคยไหว้พระสวดมนต์ ไม่เคยเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมอารมณ์ดีๆที่เรานึกไปมันก็ไม่เกิดไม่ปรากฏ ดังนั้นวันนี้ ผู้ที่มีจิตจะแตกดับถ้าเป็นนักฟังเป็นพหูสูต ก็มีหลายคนหลายท่านปัจจุบันนี้นะครับเรา ได้รับรู้รับทราบข่าวแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี พ่ออุ้ยแม่อุ้ยลุงป้าน้าอาพ่อแม่ญาติพี่น้องของเรา มีวิทยุทรานซิสเตอร์หนึ่งเครื่อง ในปัจจุบันสถานีวิทยุพระพุทธศาสนามีกระจายทั่วทุกมุมของประเทศไทยทุกจังหวัดเกือบจะทุกอำเภอ ก็เช้ามาก็เปิดฟังเสียงพระบรรยายธรรมหรือวิทยากรฝ่ายฆราวาสผู้ทรงคุณวุฒิได้ นำเสนอหลักธรรมเป็นเทปเป็นรายการสดก็แล้วแต่ ทำให้ท่านได้ รับอารมณ์ดีๆฟังธรรมะวันละนิดจิตแจ่มใส วันนี้ได้สั่งสมเป็น พหูสูตรก็เป็นเรื่องราวที่ได้สั่งสมความดีบุญทางหูบุญทางตาก็อ่าน อาจจะอ่านเอาหนังสือไหว้พระสวดมนต์หรืออ่านหนังสือธรรมะ หรือดู วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับธรรมะว่าพระคุณเจ้า วัดนั้นวัดนี้บรรยายธรรมะเป็นวิดีโอไว้ก็มาเปิดดูจาก ทีวีสำหรับผู้สูงอายุนั้นก็จะมีวิทยุทรานซิสเตอร์ในสมัยเก่าก่อนแต่ปัจจุบันนั้นโลกไร้พรมแดน ก็สามารถ ฟังได้ดูได้จากโทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับพอ วันนี้เราจะเตรียมตัวหลังการตายหรือไม่อาจจะ คนเราไม่คาดคิด ยังคิดว่าเรายัง เด็กอยู่ยังหนุ่มสาวอยู่ยัง ไม่แก่หรือคนแก่ก็อาจจะมัวเมาประมาทในวัยว่า ยังไม่ถึงวัน เจ็บ ยังไม่ถึงวันป่วยยังไม่ถึงวันตายอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็อาจจะ ความหมายที่เรา อาจจะลืมนึกลืมคิดไปดังคำโบราณว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ เราไม่ได้มาดูจิตใจของเราว่าจิตใจของเราเดือดร้อน ทุกกายทุกใจหรือ มีความสุขกายสุขใจอย่างไร ในเรื่องนี้ถ้าเรากลับมามองในฐานะเป็นชาวพุทธ ที่เราคิดกันแบบชาวพุทธแบบง่ายๆว่าเรามีความเป็นอุบาสกอุบาสิกา การที่เราจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่เข้าถึงก็คือเข้าถึง พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเมื่อพุทธบริษัทฝ่ายฆราวาสที่สนใจศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่วันนี้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ก็คงจะไม่ห่วงใยตัวเองเรื่องของนรกสวรรค์นั้นก็คงจะเริ่มที่ เรามีความเชื่อว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงก็เรียกว่าสวรรค์ในอกมีจริง นรกมีจริง สวรรค์ในอกก็คือในใจนรกมีจริงก็คือในใจ แต่ถ้าเราได้เข้าถึงพุทธังธัมมังสังฆังพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระศรีรัตนตรัยของเราเรียกว่ามั่นคง เรียกว่าจะเป็น จรศรัทธาอาจจะเป็นศรัทธาที่หวั่นไหวอยู่ก็ยังมีอยู่สำหรับปุถุชน ส่วนอริยบุคคลนั้นเป็นอจลศรัทธาคือเป็นศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวมีพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีและพระอรหันต์ดังนั้นความเป็นปุถุชนของชายหญิงหรือของพระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุสามเณรยังเป็นปุถุชนรวมไปถึงฆราวาสเราก็ตาม ก็อาจจะหวั่นไหว ในสิ่งที่ อยู่รอบตัวเราบางครั้งก็ไปเชื่อหมอดูคู่กับหมอเดา ไป เชื่อมงคลตื่นข่าวภายนอกพุทธศาสนา เวลานี้มีเรื่องราวที่ทำให้ไขว้เขวนะครับพี่น้องชาวพุทธเรา เรียกว่าใกล้วัน หวยรัฐบาล ออก สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกก็ไปวิ่งหาตัวเลขกัน ก็เป็นธรรมดานะครับก็คนเราก็ อยากจะ รวยทางลัดกันเป็นธรรมดาแต่การให้ทานเราให้ทานมามากน้อยแค่ไหน หลายคนหลายท่านอาจจะไม่มีบุญเก่าจากอดีตชาติสั่งสมไว้ในการให้ทานบริจาคทานก็อาจจะเป็นคนขัดสน ทุกข์ยากลำบากเห็นใจเกิดมาชาตินี้ก็อับจน ไร้ญาติ ขาด เรื่องของอานิสงส์ที่ไม่เคยให้ทานไว้อานิสงส์ของการรับผล ก็มีทั้งคนในพระพุทธศาสนาและต่างศาสนาก็มองและก็ไป เกิดความอิจฉาตาร้อนสำหรับปุถุชนทั้งในพุทธศาสนาหรือต่างศาสนา ไปมองเห็นคนที่เขามี ฐานะการงานการเงินอยู่ดีมีสุข มีที่อยู่อาศัยมีการงาน หรือมีการทำธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองก็คิดว่าทำไมเขาเกิดมาในชาตินี้ ในขณะนี้ที่เราเห็นเป็นเพื่อนบ้านกันก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดี ทำไมเขามี ฐานะการงานการเงินที่สภาพคล่องไม่เดือดร้อนลูกหลานก็อยู่ ในโอวาทเชื่อถ้อยฟังคำ เพราะเหตุว่า มาจากรากเหง้าคือบรรพบุรุษที่เป็นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหรือญาติผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่มีปากเป็นเอกมีปากดีก็คือพร่ำสอนลูกหลานให้รู้จักคุณรู้จักโทษรู้จักประโยชน์ไม่รู้ อะไรที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ดังนั้นวันนี้ บางคนพ่อแม่จะสั่งสอนลูกหลานก็กลัวลูกหลานย้อนเกล็ดย้อนกลับ ว่า พ่อหรือแม่ปู่ย่าตายายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเป็นคนรุ่นเก่าเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่ยอมรับ คิดว่าไปฝากไว้ที่ Google ไปฝากไว้ที่มือถืออะไรก็คิดว่าฉลาดกว่าพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้า หรือปู่ย่าตายายก็ตาม ก็เลยไม่อยากจะพร่ำสอนลูกหลานปล่อยให้ลูกหลานไปตามลมเพลมพัดพัดไปทาง เหนือพัดไปทางใต้ก็ไปตามเพื่อนฝูงไปตามคนที่อยู่ใกล้ชิด วันนี้พ่อแม่ อาจจะ เข้าข่ายไม่พูดไม่พร่ำไม่สอนไม่ชี้โทษไม่บอกประโยชน์ ว่า ลูกทำถูกทำผิดหลานทำถูกทำผิดอะไรทั้งศีลธรรมวัฒนธรรมและกฎหมายของบ้านเมือง ปล่อยให้ไป เปิดประตูอบายก็คือไปสู่อบาย ความเสื่อมก็เกิดขึ้นกับลูกหลานญาติมิตรของเราหรือคนที่เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนร่วมงานก็ตาม วันนี้เราควรจะต้องใช้ปากเป็นหนึ่งเป็นเอกให้ถูกต้อง ปากเป็นเอก ในทางไม่ดีไปด่าว่าไปกล่าวตำหนิติเตียนเขาก็อาจจะปากมีสี ถูกผู้ที่รับฟังนั้นไม่พึงพอใจทะเลาะเบาะแว้ง ชกต่อยตบตีกันก็เพราะปากเหมือนกันปากที่เรา พูดไปออกไปแสดงออกไปนั้นทั้งให้คุณให้โทษที่ผู้ดำเนินรายการพูดถึงว่าแม้แต่คนในพุทธศาสนาหรือนอกศาสนาก็ยังอิจฉาว่าทำไมเขามีทรัพย์ มีคนมีทรัพย์รวยทรัพย์นี่เพราะการให้ทานไว้ในอดีตชาติและในชาตินี้ คนที่มีรูปร่างสวยและมีรูปร่างหล่อก็ด้วยจากการรักษาศีลส่วนคนที่มีสติปัญญาดีก็เกิดจากการภาวนากรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระ ทำใจให้สงบอยู่นี่แหละครับท่านผู้ฟังเราก็รู้กันว่า อยากร่ำรวยก็ให้ทานอยาก สวยหล่อก็ต้องรักษาศีลอยากมีสติปัญญาดีก็ให้เจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติทำกรรมฐาน ก็เป็น ความดีในทางพระพุทธศาสนาหรือนอกพุทธศาสนาก็สร้างความดีได้ก็มีการให้ สิ่งของของกินของใช้หรือให้คำสอนกันได้ก็เป็นวิทยาทานกันได้ วันนี้ที่เราเกิดการอิจฉาเรียกว่าอิจฉาตาร้อนเห็นเขา ร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจะเป็นคนในพุทธศาสนาหรือนอกพุทธศาสนาก็ตาม เขามีกินมีใช้ของกินของใช้เหล่านั้นเขาเคยให้ไว้แล้วได้บริจาคไว้แล้วให้ทานไว้แล้ววันนี้ถ้าเรา มัจฉริยะหวงธรรมไม่สอนธรรม ในส่วนของมัจฉริยะภายนอกไม่ว่าจะเป็นหวงที่อยู่หวงอะไรต่างๆในมัจฉริยะหลากหลายนะครับ แม้แต่ธรรมะเรา ศึกษาแล้วปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่ขยายไม่เผยแผ่ออกไปก็อาจจะเป็นธรรมะอันตรธานสูญหายไป ก็ไม่ก่อเกิดประโยชน์นะครับเรามีความรู้ ความเข้าใจ ในทางพระพุทธศาสนา แล้วเราก็จะต้องช่วยกันเผยแผ่ออกไปกับคนที่อยู่ใกล้ชิด ดังนั้นวันนี้จะเป็นบรรพชิตพระเถระครูบาอาจารย์ ท่านก็มีเมตตาธรรมสูงช่วยกันเผยแผ่หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานเผยแผ่ทางวิทยุกระจายเสียง ทางทีวีสื่อสิ่งพิมพ์ออนไลน์ ในช่องทางต่างๆก็ผลิตรายการกันช่วยเหลือกันทั้งฝ่ายบรรพชิตพระเถระครูบาอาจารย์ ผู้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้นำของชาวบ้าน โดยเฉพาะพระสังฆาธิการระดับเจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดตามวัดวาอารามต่างๆที่เราเรียกว่าเป็นศรัทธาประจำวัดศรัทธาก็ได้เกิดความอบอุ่น สอนศีลสอนธรรมกันเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นวันศีลวันพระวันธรรมสวนะหรือวันใดๆก็ตามสิ่งที่ผู้ดำเนินรายการพูดชมเชยอยู่เสมอว่าพระเถระครูบาอาจารย์ จะไปในงานใดๆที่มีเวลาที่จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาเล็กๆน้อยๆเป็นแง่คิด ของวัตถุประสงค์ของการทำบุญในงานนั้นๆ โดยประธานสงฆ์ก็จะกล่าวสัมโมทนียกถาให้ท่านเจ้าภาพ ได้รับรู้รับทราบถึงอานิสงส์ของการบำเพ็ญบุญไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็น ทำบุญอายุวัฒนะมงคลหรืองานสิ่งที่เป็นงานมงคล เราก็จะกล่าวสัมโมทนียกถาแสดงความยินดีให้เจ้าภาพเจ้ากันทั้งหลายได้ชื่นชมยินดี เล็กๆน้อยๆ2 นาที3 นาที5 นาที ก็ เสร็จแล้วก็ยถาสัพพีประธานสงฆ์ยถาสัพพี แล้วก็คณะสงฆ์พระสงฆ์ก็ให้พร ก็ทำให้ชื่นอกชื่นใจทำให้เรียกว่าพระเถระครูบาอาจารย์นั้น ท่านมีธรรมะอยู่แล้วท่านก็กล่าวเล็กๆน้อยๆแต่ธรรมะเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นที่ผู้ดำเนินรายการว่าปากเป็นเอกใช้ปากให้เป็นประโยชน์เกี่ยวกับงานเผยแผ่ จากยุคอดีตเป็นยุคของพระอรหันต์ออกไปประกาศพระศาสนา แต่ในยุคปัจจุบันนั้นก็ได้อาศัยพระเถระครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ทรงคุณวุฒิ คือมีความรู้มีคุณวุฒิมีคุณศีลคุณธรรม นอกจากนั้นก็ยังมีวัยวุฒิเป็นพระมหาเถระเป็นพระเถระ มัชฌิมะหรือเป็นพระนวกะก็ตามนะครับท่านนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสนั้นเป็นธงชัยของพระอรหันต์ ก็เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาในฝ่ายบรรพชิต และใน ฝ่ายบริษัทคฤหัสถ์เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันอย่าไป รอว่าเป็นหน้าที่ของพระคุณเจ้าตามวัดวารามต่างๆพวกเราก็ต้องช่วยกันทำงานในอุบาสกบริษัทอุบาสิกาบริษัท เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันวัดบ้านราชการสถานศึกษาหน่วยงานต่างๆวันนี้เราคงไม่ต้องไปห่วง ถ้าเรามีศรัทธาในตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะทำให้เราได้ทำความดี ก่อนตายเราก็มีความเชื่อมั่นว่าประตูสวรรค์จะเปิดถ้ายังไม่ได้ ถึงซึ่ง ไปสู่นิพพานดับขันธ์กิเลสความจบสิ้นจากอาสวะกิเลสถึงชั้นพระอรหันต์ ก็คงต้อง บำเพ็ญบารมี10 ทัศ 30 ทัศไปตามบุญวาสนาบารมี ก็เรื่องราวต่างๆที่เราพูดก็เราเริ่มต้นด้วยการ เชื่อ ในคุณพระศรีรัตนตรัย ก็ทำให้เราเชื่อมั่นว่าเราจะไปถึงที่สุดอาจจะมองได้ว่าพระพุทธศาสนาสอนไปถึงจุดสุดยอด ที่เป็นเรียกว่าประโยชน์ในปัจจุบัน ก็คืออุอากาสะการทำมาหากินประกอบอาชีพ แล้วก็ประโยชน์ในชาติหน้าก็คือไป สู่สุคติโลกสวรรค์หรือ พรหมโลกก็แล้วแต่หรือความมาเป็นเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ถือว่า ทั้งได้เกิดมาเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนาก็ถือว่าโชคดีแล้วก็พระโพธิสัตว์หรือผู้ที่สร้างบารมีทั้งหลายก็จะไม่อยู่ในโลกสวรรค์6ชั้นหรือพรหมโลกยาวนานก็จะลงมาสร้างบารมี ในโลกมนุษย์แดนมนุษย์นี่แหละครับเป็นแดนของการสร้างบุญญาบารมีได้อย่างมากมาย ความสมบูรณ์ทั้งหลาย ก็เกิดจากการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานั้นอาจจะมองข้ามว่าบุญเล็กน้อย การกล่าวธรรมสอนธรรมแบ่งปันธรรมกันเป็นธรรมทานวิทยาทานนะครับก็ ถือว่าเป็นความเมตตาของพระเถระครูบาอาจารย์ ปัจจุบันก็ถือว่าโชคดีประเทศไทยเรามีสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาในพื้นที่ต่างๆตั้งแต่เปิดสถานีจนปิดสถานีบางสถานีที่เกี่ยวข้องกับสถานีพระพุทธศาสนาก็เปิด on air ออกอากาศกันในรอบ 24 ชั่วโมงทำให้ท่านได้ฟังธรรมจากพระเถระครูบาอาจารย์วิทยากร ฝ่ายพระคุณเจ้าแล้วก็ฝ่ายฆราวาสเราที่ร่วมด้วยช่วยกัน ก็คง ไม่ได้เป็นเน้นในภาคธุรกิจ ในเรื่องของแบบสถานีวิทยุคลื่น ธุรกิจนะครับเพราะว่านั่นก็ต้องมีโฆษณาเป็นธุรกิจขายสินค้ามีโฆษณาต่างๆแต่ว่าทาง สถานีวิทยุบริการสาธารณะชุมชนที่เกี่ยวกับมูลนิธิของวัดวาศาสนาวิทยุ ของพระคุณเจ้าตามวัดวารามต่างๆนั้นก็เป็นกระบอกเสียงเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาหรือในต่างศาสนาก็เช่นเดียวกัน ก็มีกระบอกเสียงเพื่อเผยแผ่ศาสนาในศาสนิกของตนที่ยอมรับนับถือในศาสนานั้นๆต่างทำหน้าที่เผยแผ่เรียกว่าปากเป็นเอกช่วยกัน พร่ำสอนวันนี้ที่ท่านผู้ฟังได้รับการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมผมเกษตรเพชรสำริดก็ได้ชวนท่านมาคิดว่า เราจะเปิดประตูสวรรค์อารมณ์ดีๆหรือว่าเราจะเปิดประตูอบายอารมณ์ร้ายเกรี้ยวกราดทะเลาะเบาะแว้ง อารมณ์โกรธตั้งแต่ตื่นนอนจนกว่าจะหลับนอนทะเลาะเบาะแว้งเป็นนักเลงหัวไม้อะไรต่างๆก็คงเป็นการเปิดประตูนรกมากกว่าเปิดประตูสวรรค์วันนี้เราใจดี ก็จะเปิดประตูสวรรค์ ใจเราคิดดีพูดดีทำดีก็จะสุขกายสุขใจครับวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดเชิญชวนท่านคิด เรื่องของประตูนรกประตูสวรรค์ก็หวังว่าคงจะใครจะ อยากไปนรกก็คงไม่มีแต่ว่าถ้าเราจิตใจเศร้าหมองก็ไปได้ถ้าจิตใจดีก็ไปสวรรค์ได้วัน